เราไปเรามาเจอแล้วจ้ะ
เป็นจังซี่เนาะบาด
มันได้สั่ง คือบ่
โอ้ย
คือบ่มันนี่คือบ่
เป็นหมู่ได้มื้อนี้
มาส่งได้เนาะ
ลองลุ้นเบิ่งครับลุ้นกันเบิ่ง สิเป็นจังไดมื้อนี้
มีใครได้ พอจุ่มๆนี่คือหน่อยดอกกระซ่าง พอบ้านเราว่าวลาดฟาดอยู่จ้ะ
อ่ะถ้าลุ้นนำกันอีก
จุ่มสองเลยจ้ะ
มันเป็นเห็ดตับเต่า เห็ดอุ้งนกเด้อครับนี่
สร้างกู
ไอ้แห้ง
อู้แต่จงไว้ใหญ่เลยเบิดสำนี้เนาะ
แม่น
คัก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  อุ้ย บริเวณเดียวกันเด้อจ้ะ จะไม่จังผัวจังเดียวกัน สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่หกมิถุนายนหกเจ็ดจ้ะ วันนี้สาวฝนกับพาพี่พาน้องมาทดลองขึ้นภูอีกจ้ะหลังจากหยุดไปสองมื้อแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มาลุ้นมาชมกันว่าสิมีเห็ดหยังเกิดแน่จ้ะ ไปกันเลยจ้า กับผู้ทั้งหมายคำบากเนาะจ้ะไปกันเลยจ้า เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้ว อุ้ยเขาดูดีเนาะนี่เนาะ เอาได้บ่จ้ะลุ้นน้ำกัน อุ้ยนี่สร้างขี่รถไปจอดจ้ะ ว้าดยังเอาได้อยู่จ้า อ่า พอกันอีกแล้วจ้ะ บ่ได้มาจากหมือสร้างเนาะสามหมือเนาะคู่นี้เนาะ
นี่แหละครับสองบ่
สองหมื่นเฮา มือนึงเฮาไปผู้สองตาดิ
อืม
บดดิน โอ้ ยากมาก บดดินที่เนี่ยโดนไปเนาะออกโดน ใส่อีกตัวนึง
น่ะว่าละตัวเอาได้
ได้มานะสร้างเนาะ
เอาบ่ได้จ้อย
บัดนี้ สร้างเอ้ยผู้ ใส่ได้ขนาดเลย
เนาะ
จึงได้สร้าง
วันนี้ก็มาผู้บันคำบากเด้อครับ
จูมเนาะ
แม่นครับ ผู้อยู่สูงเติบครับผม
ออกไปเรื่อยแล้วเพิ่น
บ่ได้มาสองสามมือครับ แล้วก็บ่ได้ลงคลิปให้ เบิ่งเด้อครับติดงานที่ภารกิจครับ
สองมือเนาะ
สองมือครับเคลียร์งานให้เขาอยู่ครับผม
ตัวนี้จะซับฝนสิ
จังใดก็ซอยติดตามซอย เบิ่งซอยแย่งลูกหลานในเด้อครับจะฝากถึงฝ่าฟ้าไปใส่
จ้า
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเฮ็ดงามๆครับผมไปไปลุ้นน้ำกันต่อครับ ตอนนี้เฮ็ดในกระตาเฮาก็ เริ่มพอได้แกงแล้วเนาะสฝนเนาะ
จ้า
ครับ
ยังมีเห็ดเก็บอยู่เด้อจ้ะ
เด้อครับผม
เห็ดแดงนะบัดนี้ งามแท้ โอ้ไปจ้ะ
ผาด ผาดบ่ได้เลย
ต้องเอา
แกงนิ่มแกงหวานเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ตามรุ่นตามเบิ่งน้ำกันเด้อครับภายใน
จะมีเห็ดยังไงนะ
มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่สิมีที่เด็ดหรือว่าซอสเด็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่นะสาวฝนเนาะ
จ้า แดงขาลายสาฝุ่นเก็บอยู่จ้ะ
แกงหวานเลยเด้อครับ
แม่นจ้ะ
นั่งเฝ้าแล้วครับนั่งเฝ้าแล้วเป็นจะได้สาวฝน
มาจ้ะมามามา
ฮะมีจักดอกล่ะ
อู้ อืมดอกเดียวเขายังมีให้เก็บอยู่จ้า
คือใหญ่แห้งแท้ เอาครับทารุ่นทาเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้พอแล้วเนาะดอกหนึงเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า โอ้ย
คือดอกใหญ่แห้งเลย
จ้ะ
โอ้
ค่ะแค่
ย
มันเป็นอันนี้เนาะ ออกหน่อยวะ
อ่ะทาเบิ่งน้ำกันเอาครับรุ่นรุ่นครับมื้อนี้
พอแล้วพอแล้วจ้ะ
สาวฝนพอเป็นหมู่แล้วเด้อครับเผืองแดง
ปาดเอาเลยเนาะ
ปาดเอาเลย
อยู่เลย
นี่ครับ
เดี๋ยวเขาก็เดินไปรอออกที่เก่าจ้ะ มันก็อยู่เลยแต่ขาเพิ่น
ออกยาวนานอยู่เนาะสาวฝนเนาะ
จะออกไปเรื่อย
ออกเป็นโซนออกเป็นหมองเด้อครับผม สิบ่ค่อยขึ้น ตอนแรกปานใดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ถ้าย่อยออกหมองได้เพิ่นบ่ออกเนาะ
มองได้เพิ่นพันออกจ้ะ
แม่นดีครับดอก ใหญ่งามๆอุ้ยเป็นตะแกงหวานแกงแซ่บแม่นครับ
สนใจก็ทักมาได้เด้อจ้ะ สาวฝนมีสต็อกหลายแห่งจ้ะ
เอาครับลุงโง่ก็มีให้ได้ลุ้นอยู่เด้อครับผม
แม่นจ้ะ
ลองลุ้นกันเบิ่งครับ แม่นบ่นั่น ลองเบิ่งเบิ่ง
สาวฝนสิพายเบิ่งเป็นแปลกๆ <laughs> นี่โมเมนเด้อจ้ะ
โอ้พออยู่แล้วครับ ดอกคือยังน้อยๆอยู่เนาะ
ออกเรื่อยๆจ้ะ จ้ะสะออนแล้วจ้ะ ยังมีอยู่คือเก่าอยู่ พันเผาเด้อจ้ะ แต่ตัวนี้เผาแล้วจ้ะ เราไปเรามาเจอแล้วจ้ะ
เป็นจังซี่เนาะบาด
ยังได้สั่ง คือบ่
โอ้ย
คือบ่มันนี่คือบ่
เป็นหมู่ได้มื้อนี้
มาส่งได้เนาะ
ลองลุ้นเพิ่งครับลุ้นกันเบิ่ง สิเป็นจังไดมื้อนี้
มีใครไหน
หืม
มีใคร แต่ว่าใครเพิ่นเอาไว้ หนูมายังมาเอา สิถือไข่เพิ่น เป็นสอนอยู่
อ่ะ สิได้ตามหากันเรื่อยๆเบิ่งเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
สิเป็นจังไดเด้อครับผม
พอเฮ็ดหยังก็เอาเบิดเนาะส่วนนี้เนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวสิเป็น ผูกมาพอบ่ หรือจังได
เพิ่นพันออกบ่จักเนาะ
ครับ ก็ลองติดตามกันเบิ่งเด้อครับผม ซอยหลุนไปนำกันเลยเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
เอองามๆเลยมาสาบ่ได้จะได้สักคน
คนเอามาซะ
โอ้
ไปแกงเนาะ
คือเป็นเนี่ย
อืม ขอร้ายหมูอยู่ด้วยเนาะ
มาสา มาสาหรือมาบ่ทัน
ท่านอยู่ยังได้อยู่
บ่ ทันอยู่เนาะแต่ว่าสาเนาะ
จ้ะ โอ้
เอาเอาเอา
ยสีแดง
ตามมือตามมือน้ำกันอีกครับ ดอกเดียวเกือบพอแก่
โอ้ สามดอกพ่อเก่งเลยเนี่ย
อ้าว มาทันอยู่ตัวนี่
อึ้งนกเนาะ
แม่นครับ
ว้ายทันนะสางสิ เตยไปตองเนาะ
แม่นครับ
มันจะจุ่มๆมันจะ งะสันนึง ปาดงามงาม
ใช่
เดี๋ยวเด้อ สะฝนเปิดให้ดู
หายากใช่ไหมอยู่ใจไปตองบ่
นี่จ้ะ บ่เปิดก็บ่เห็นเลย
ขาใหญ่ๆเลยครับ สำนีเนาะพอดีเนาะ
นี่จ้ะตอนนี้เอาลงเมื่อก็บ่เป็นหยัง
พูดหน้าเจ้าแม่นบ่
นี่บ่ ลงไปเห็นเลยจ้ะ ลงไปเห็นเลย งามอยู่จ้ะ
ใส่อยู่ใส่อีก
โอ้ย ไหลลงไปเลย
อย่าเหยียบด้วยนั่นเด้อ ค่อยๆเก็บ
ดูหลวงไดเนาะเห็นหลวง
เป็นจะได้คือเต็มมือเลย
เฮ้ย หักอยู่เลย นี่บ่
นี่ดิ เปิดเก็บไปน้ำกันเลยเด้อครับผมบ่ได้เปิดไว้เนาะ
นี่จ้ะ
หาหลุนไว้น้ำกันเลยครับ ล่าสุดพ่อแกงเลยเด้อครับนี่ เฮ้ยมีอีกบ่
โอ้ยมองกระตาซะคน
ไปไปเบิ่งน้ำกันครับผม โอ้ยคือดอกใหญ่เลย
งามเนาะ
ค่อยๆเด้อ
พี่ห้อยพี่น้องผมเก็บไปหลายๆจ้ะเพราะว่าซาเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
นี่ครับ
แต่ก็ยังหลายจ้ะพี่น้อง
ก็ได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
อีกจ้ะ เออค่ะ
วันนี้คือใหญ่แห้งเลย
โอ้ยค่ะ
ใช่
กุ้ง
อิหยัง
เห็ด นะ ไปได้จ้ะ อืม เกิดจะทำกันเลย
ไต่ใบตองไต่คอนแม่นบ่ บ่แม่นบ่
อืม เดี๋ยวขึ้นแนมทะลุ
แนมเบิ่งซื่อๆ ส่งสิแม่น
ได้ละ นี่ โอ้สีมัน นี่อีกเลยจ้ะมา
อ่ะ หาไปนำกันเลยเด้อครับเปิดใบตองเก็บไปเลย
เสียงอ่ะเยอะ
มีอีกบ่
หากันจ้า
เปิดใบไม้ของสักคนน่ะ
ยังสองที่อยู่น้ำกัน
นี่บังบังบัง เอาออกแน่นี่ นี่ละออกเลย นี่ครับ
ที่อยู่น้ำกัน
ไข่หยังน้อบัดนี้
เดี๋ยวสะพุนพิสูจน์ก่อน กลมๆอยู่เลยล่ะ
มันแมนแล้วครับ
หัวขาวเนาะ
นี่
มาพิสูจน์น้ำกันจ้ะ ว้าวละโงกขาวอีหลีจ้า
เกิดแบบ กระจายในเด้อครับ เพราะว่า มีพี่น้องเขาเก็บก่อนล่ะ
แต่เพิ่นบ่เก็บเนาะ
นี่ครับ
ก็ต้องมีคือกันเราจะมองเป็นจุ่ม
นี่ การหาอยู่หากินกับแบ่งกันอยู่กันกินไปครับผม
ว่าเฮาก็บ่ได้มาทุกมื้อนะ
แม่นครับ
เห็นบ่
เห็นเก็บเลย
ผีเด้อ น่ารักคนเด้อ
เห็นอีกบ่ เอาเดี๋ยวบ่เนี่ย
นี่คือ
เปิดขึ้นมาไต่ไม้นั่นเอาได้บ่นะ
โอ้ย
ได้บ่
บ่เอาบานจ้ะเนาะ
เอาไว้เป็นเสือต่อไป
ว่าเขาสิเอากลับหยาให้ โอ้ย พี่น้อง มันสิบ่เอากะ ก็โผดแท้ละ
ตำป่นได้บ่นี่
ได้จ้ะ ขึ้นแดงก็มาจ้ะ จูมแห้ง โอ้ย มันสีไหมเนาะ งามแห้งจ้ะ
ได้จักสามตาดิ
โอ้ยบ่แน่ได้ซะ
ว้าวโอ้ยเบิ่งจูมเฮ็ดในมื้อนี้ครับ ถึงสิบ่เป็นหมู่แต่ว่าก็แบบใหญ่เลยครับ
สุดยอดแห้งนะ
แม่นโอ้ย เอ้า เว้ยสิบดอกหูเหลืองเลยเนาะสะฝนเนาะนี่เนาะ
จ้ะอู้แกงแสบๆเลยจ้ะ
พอแกงเลยนี่
โอ้ยไข่ละโงกแดงดงเด้อจ้ะ
คืออยู่ใครเดียว
จ้ะ
ลองหาหมู่คนบ้างเนาะ อุ้ยครับ
มันเหลือใจเด้อจ้ะ ไปก็เอาไปได้ เอาแต่ดอกเอาได้นะสังนะ
แม่นครับ
โอ้ย แดงดงใหญ่
มาสาหรือมาบ่เร็วเนาะ
มาว่ามาว่าทันเลยเลย
มาบ่ทันเลยบ่
นี่
โอ้ยเราถึงเหลืองแกงนี่หอม
เสียบจ้ะ
เสียบครับ ฝนก็ตกใส่เนาะสะฝนเนาะ
โอ้ยมันเป็นเสือรอบมานี่ละ
เจอกันแท้บ่
เจอกันแท้ มองขึ้นนี่
โอ้ย หมองเคยเก็บเคยได้มันบ่นี่
นี่
เห็นห้อยอยู่นี่
ดึงจ้ะดึงดึงโอ้ย
โอ้ยเอา
มันหลุดนี่
ระวังระวัง ค่อย
ไม่ได้ด้วยดิ หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวกัดเด้
ปาดอกปาดอก สาแน่ก็ขออภัยเด้อครับหมดลิ้นคันจะกัดนี่เพิ่น เจ็บเพิ่นปวดแน่จักหน่อย เก็บผ้าบ่หรือเก็บเลย
เก็บเลย
เก็บเลยอ่ะ ครับดอกคือสวยงามๆเลยครับขันมาท่านก็สิศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
อ่ะตามดุนตามเบิ่งน้ำกันครับเท่าสิพออีกบ่
โอ้ย พอจุ่มๆขึ้นหน่อยดอกกระซ่าง พอบ้านเราว่าบลาดฟาดอยู่จ้ะ
อ่ะถ้าลุ้นน้ำกันอีก อาจสิพอก็ได้เนาะ
จ้า
อุ้ยครับไปอยู่ไกลๆกัน
โอ้ย ไกลละงอกเลยเนาะ
เกิดอยู่น้ำโพนก็มีกำลังขึ้นก็มี
ร้อยหลุนเนาะ
แม่น
เราจะซื้อทันจ้ะ
ได้บ่ข้างล่าง
ได้
นี่ครับ กำลังสิ มุดดินออกมาก็มี จะสีพอปันไดเนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
ต้องขึ้นมาใหญ่ๆมุกๆเลยเนาะ
เอาได้ไปนอกนะจ๊ะ
อ๋อ
โอ้ยมันเป็นจี
เอาได้บ่เลยเฮ้ย เอาได้เป็นบางดอกเอาทางหน้า
ตัวหน่อยก็น้อย
ตัวใหญ่ก็ใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะ พึ่งแดง
อุ้ยเป็นจะได้คือหอมแห้งเถอะ
ว้าย ตัวงาม เสียไปเด้อจ้ะ
เฮ็ดไข่บ่
อู้เฮ็ดเขาไข่ จูงงามจะได้สร้างกัน
คือเป็นจุ่มอยู่กัน
ว้ายแข็งขึ้นขึ้นเลือดนี่เนาะ
เอาไว้อยู่บ่
ยานมาได้มาที่ละจ้ะ นี่ อุ้ยสะออนสะออนจ้ะเต็มกำ สะออนสาวฝนบ่จ้า ขนาดมาบาเลยนี่เนาะ เก็บมันนี่สองสามมือเลย
อืม
ฮะ นี่นะ นี่ไต่ไปตอง ด้วย ปวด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  งามโห
นี่เอาให้แน่นี่
เต็มมือ
คือง่อยเหยียบ เอาได้ป่ะเนี่ย
พี่น้องคนเหยียบได้ดอกเดียว หลายหลายเนาะเหยียบทิ้งเลย
อืมอยู่ใต้ใบตองเนาะ
โอ้โหขาวด้วยจ้ะ อือ บอกว่าสาวฝนเด้อวัน จุ่มสองเลยจ้ะ
เอามันเห็ดตับเต่า เห็ดอุ้งนกด้วยครับนี่
ทางกู
ไอ้แห้ง
อู้แต่จงไว้ใหญ่เลยเบิดสำนีเนาะ
แมน
อือ คัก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  อุ้ย อู้ทุ่งแดงก็ใส่ย่อยจ้ะ
เห็ดหยัง
ว่า กอใหญ่ไป
<laughs>
คือนี่
โอ้โหดิ เอาไหม แม่นเฮ็ดหยัง
กอใหญ่
นี่ดิ เอาไหม
อะไรอยู่
ได้ตัว
อืม
ข้างหน้าก็แม่นเอาได้บ่ ก็ได้พี่บ่
อะไรจัง ที่เป็นที่เป็นให้ได้ไง
<laughs> จะเขียนหยังเนี่ยเนาะ
จุ่มแดง เป็นจุ่มเป็นจุ่ม อุ้ยงามเห็นจ้ะ อุ้ยเป็นแปลนจ้ะเป็นแปลน
ดอกขึ้นใหญ่แห้ง
ชัก เอ้ย จะเป็นจะเป็นจะเป็นคัก
ใหญ่แห้ง
เอ้ยสร้างกู มึงเด้อ โอ้ยออกมาไหม อืมไปไหนน้องบัน
อืม
เอาเมื่อไหร่จะแข็งแรงฮะ
นี่ครับ
ใส่ อ๋อ
แมลงอีกชนิดหนึ่งครับคืองาใหม่เลยเด้อครับแต่บ่แม่น
โอ้ย อ่อนน้ำสาวฝนบ่จ้ะ โอ้แต่ละสร้างขาไหม สีไม่สร้างกู
อู้เหลืองงามเลย
โอ้ เป็นแต่แสบบ่จ้า อุ้ย ว่าพี่น้องแต่คืนตั้งใครลงหนก อืมเป็นขึ้นสีแล้วจ้ะ อืม ขาอ้วนๆสั้นๆ ตุกปุก ผู้ไตใหม่ให้คัก ขามาพี่ซะ
ใช่
พี่ จ้ะ บริเวณเดียวกันเด้อจ้ะ เล็กจังผูดจังเดียวค่ะ มันขนาด มันผูดมันผู อือ เนี่ย แข็งแฮะ อุ้ย คักเนาะ
อืม
มาแต่สิมาบ่ทันจุ้ม
จูมาสิแล้วไปแต่เก็บ จุ่มใหญ่
ใหญ่เต็มที่เนาะ
แมน
สิบัง เรื่องสิ จิ้มไปจิ้มงัดไปงัดขึ้นมาเบิ่งสิจ้ะไหนบ่ นี่จูมอยู่บ่คะ โอ้ยคือสิเอาหยากเลยบ่ เอาไปไหนแล้วจ้ะ สั่นเป็นสั่นเลย มาเบิ่งข้างผีเลย
ปล่อยเลยบ่
วางจ้ะตัวร้ายอยู่ เพราะเราบ่สามารถเอาไปได้เบิดจ้ะ อุ้ยหมอนส่วนสวยสักคนแน่ โพดภู ออกเต็มภูเลยเห็ดอุ้งนกใหญ่จ้ะ ผูกจุ่มกันให้งามจ้ะ ไป ไปด้วยซ้ำ หาวิธีไปกันจ้ะ เอ้าบังบ่ อุ้ย จุ่มขัดจุ่มเนี่ยพี่น้อง ได้เก็บมาหลายมือแล้วจ้า หกก็มา ถุงแสบถือกินจ้ะ
รุดเลยบ่
ถือกินข้าวข้างเลยค่ะ จ้าสะพนพาพี่พาน้องสรุปยอดเฮ็ดมือนี่จ้าพี่น้องมาเบิ่งความอลังการนำกันจ้า ขนาดมาสามาลาก็ยังอุ้ยยังมาดอกจุ่มๆอยู่จ้าพี่น้องเฮ็ดอุ้งนกใหญ่เนาะจ้ะก็มีมันละโงกเออกะ เฮ็ดแดงซ้ำแดงหนาจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่หลายหลักๆนี่เป็นเฮ็ดอุ้งนกใหญ่เลยจ้ะมันนี่อู้คัดเอาไปจุ่มเด้อจ้ะมันนี่ มันสุดยอดมาอลังการนี้จะเต็มสองตาใหญ่จ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าซาเฟิงกับสร้างกุ้งสิได้สิมันเฮ็ดหยังจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า